โสเรีย
จำแบบไม่ได้เพื่อ
โอ้โทษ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 
แผนที่มั้ง
โทษแฟมโทษ โอ้ย
เราต้องไป
เฮ้ยแฟมเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะตีเตะตีเตะเตะเป็นฆาตกร
ก่อน
เฮ้ยเราต้องช่วยกันเฮ้ยเราต้องช่วยกัน
กิ่งไม้
เตะเป็นฆาตกรเตะตีกูอะมีเกี้ยแฟมด้วยแปลว่าสองคนนั้นมันต้องเป็น
หลอนที่อะไรที่หลอนที่หลอน
เฮ้ยเธอเธอล้ากระต่าย
อืม มีมีใครหายไปหรือเปล่ามีใครหายไปบ้านรวมรวมรวมกลุ่มก่อนมีใครหายไปปะ
เออไอ้เหี้ยชับบี้หายกูว่าใช่
แชปปี้หายแชปปี้หายแชปปี้เป็นผีแชปปี้เป็น
ไอ้โอ๊คโอ๊คอยู่ไหน
โอ๊กอยู่นี่โอ๊กโอ๊กอยู่ข้างล่าง โอ๊กอยู่ข้างล่างเพื่อน อ่าเราต้องเอาอะไรไปซ่อมไหมเนี่ย power station อะ
เฮ้ยตรงนี้เอ้ยตรงนี้
หรือลาก่อนจะกินลาเต้หรือลา
เอ้ย
ใช้อะไรบ้างอ่ะ
ก่อนจะกินลาเต้หรือลาก่อน
ต้อง
ไอ้เต้ฆาตกร
อืม
ไอ้ทอนขาด
กูกดมั่วกูกด
ไอ้เต้ฆาตกร
ต้องใช้แผงเอ้ยทำไมกูมีแผงด้วยเนี่ย
มั่วกูกดมั่ว
เฮ้ยไอ้เต้เป็นฆาตกรฮัลโหลช่วยกูด้วย
เดี๋ยวใครเป็นฆาตกรนะ
ระเบิดไอ้นี่ระเบิด
โอ้ยหนาวทุกคนกูหนาว
ต่อยเต้ต่อยเต้
กูหนาว
ฆาตกร นอนไอ้เต้ฆาตกร
ฆาตกรกูหนาว ไปไหนมาดิ ฆาตกรเหรอฆาตกร
Got my hand got my hand
เหรอฆาตกรเหรอโอ้ย โอ้ยฆาตกรเหรอฆาตกร
got my hand got my hand got
เฮ้ย ขวาน
got my hand
ไอ้โอ๊คมาพร้อม
นี่มึงเจอกูหมัดไว้กว่าทอร์นาโดไว้กว่าทอร์นาโดกูไว้กว่าทอร์นาโดไอ้สัส
เดี๋ยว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  แฟนเนี่ยตีเราอะเมื่อกี้
ยิงหัวไปดิยิงหัวไปดิ
แฟนเนี่ยแม่งง้างหมัดใส่เรา
ทำไมเลือดมันเริ่มลดเลย
หนาว
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
เจ็ดแม่
หนาว
ต่อยซ้ำต่อยซ้ำตายเร็วขึ้นต่อยซ้ำตายเร็วขึ้น
ครา
เฮ้ยอีกเก้านาทีพายุมา
บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ไหนอะ
ดูป้ายแป๊บบ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนนอนนอนนอนขึ้นนอน นี่ไง ไอ้หนาว ไปหาอาหารก่อน
อ๋อ
ไปหาอาหารกัน
ไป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 
เฮ้ยกูไปกับแฟมนะถ้ากูหายไปแฟมแปลว่าแฟมฆ่ากูนะ โอเคนะแฟมอยู่ไหน
เพิ่ม
ไปอยู่เลย
อ๋ออยู่นี่อย่าฆ่ากูนะฆ่าฆ่าฆ่าคือคนอื่นรู้นะว่าว่าแฟมเป็นทุกคนเขารู้หมดแล้วว่าแฟมเป็นอะตอนนี้
เออ ข้ามดิ
ฆ่าเหรอเอาอะไรมาฆ่ามันขวินกูทีเดียวกูแตกแล้วเนี่ย
ว่ามันไม่
โอ้รา โอ้ราโอ้ยเออมันขวิด กินเบอร์รี่ก็ได้ชิ แม่แม่แม่
อยู่ข้างบนจอน้อยอยู่ข้างบน
คนดีซะด้วย
เฮ้ยมันบอกกูเป็น impostor อ่ะ
งั้นงั้นงั้นโหวตเตะเลย
เร็ว
ไปไปสวยเต้
ปวดปวดพ่อมึงไง
<laughs> เศร้าเวจาดป้าเอาไปหาอาหารกันดีกว่า
ไปเราต้องไป
ยังไม่เล่นเลยสัส
หาของ
มันมันคาบขวานยังไงอะครับคาบแขวนยังไง
ไปเก็บไม้
ก็ต้องมีไม้แล้ว
โอ๊กมันมันคาบขวานยังไงอะต้องต้องหินแล้วก็ไม้ปะ
มาไงเก็บไม้แล้วก็เก็บ
เนี่ยเพื่อนพูดแล้ว
เออ
โหราโหรา
ก็ไม่ฟัง
เบอร์รี่ ระวังโดนโอ้ย
น่าสงสัยนะที่กูไม่ตีมึง
ควางลุมลุมต่อยป่ะลุมต่อยป่ะลุมต่อยถ้าเราลุมต่อยเราได้เนื้อนะ
ไม่ทำงาน
ลุมลุมลุมมะลุมมะลุมมะ
จะได้เหรอ
เตะ
ตายเหรอ มาดิ
นี่แหละ
มาดิมาดิวะ
ต่อยมันไม่ได้ต่อยกูไอ้
กูต่อยมันกูต่อยมันโอ้ย โอ้ยมันเป็นฝูงมันเป็นฝูง
เฮ้ย
อะไรเล่า
เออเอาเตะก่อนนี้ตัดเตะก่อนนี้
มาดิ โหรา
ทำ
โหรา ตายตายเถอะวะ ตายดิ
ทำงานก็ได้แต่ฆ่า
ตายแล้ว
เออมีอาหารกินแล้วเว้ย
อ้ากูกูเนี่ยตาย มาแล้ว
เออเอายาไป
กูได้มานี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ทำทำเพื่อนกูเหรอทำ
เอา
ทำเพื่อนกูเหรอ
ยาเอายา
มึงกับกูยังไม่จบแค่นี้ตายลงเอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วเราได้เนื้ออีกแล้วได้เนื้อมาสองตัวเลยยาอยู่ไหนอะ
เอาด้วยดิเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ดูดิไหนดู
ไปได้ปะเอ้ยทำไมมีแท็บเลยเอาแท็บมาจากไหนอะ เอ้ยเอาแท็บมาจากไหนอะ
เมื่อกี้แอนเหยียบ
อ๋ออ๋อแท็บ
เมื่อกี้แอนเหยียบ
อยากรู้ใช่ปะกดดูใต้คลิปดิ
โอ้ยเชี่ยมันง้างหมัดมา
กดดูใต้คลิปดิ
เราเราต้องหาอะไรมาซ่อมอะ
ผมมีสเปลแล้วก็มา ใช่ก็เราไปหาของดิป่ะ
เราเราต้องไปหาแผงวงจรแล้วก็ฟันเฟือง อย่าฆ่าว่ะตัวข้างล่างอ่ะเฮ้ยเสียดายเลือดไม่พอ
เราเรามียาแล้วเนี่ยลุมเอาละ
เนื้อเราพอแล้ว
ไม่สัตว์ยกไม่
เอ้าเฮ้ยหมัดเดียวตายเฮ้ยหมัดเดียว บ้าไปแล้วนี่ได้เป็นใครกันเนี่ย เฮ้ยมันมันมีกล่องมันมีประตูข้างบนอ่ะ เรียกทุกคนมากดได้ปะ ทุกคนข้างบนมีกระต๊อบไว้เปิดของหาของอ่ะปะปะไปไปเปิดกัน โอ๊ะโอ๊ะมานี่โอ๊ะมานี่ มันมีกระต๊อบข้างบนอ่ะ อย่างงั้นอย่างนั้นนี่กูกลัวนะเว้ย
ไม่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 ไว้ใจไม่ไว้ใจขออนุญาตง้าง
กูจะง้างอะไรเลยนี่ มามา ช่วยกด
เฮียดูดิมันจะลวงกูมาฆ่ามันจะลวงกูมาฆ่าเว้ย
โอเค เฮ้ยฟูเอลได้น้ำมัน
มีจอบอ่ะเฮียมีจอบด้วย
มีฟันเฟืองโอ๊กอยู่ในข้างในอ่ะ มีขวานด้วย
มีถังน้ำมันสองแล้วก็มีเมนมีเมนบอร์ด
เฮ้ยหนาว กำลังจะหนาวมีน้ำมันน้ำมันทำอะไรได้ปะน่าจะเติมอะไรทุกอย่าง
ไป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 ซ่อมก่อนไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน
น้ำมันแล้วก็มีเมนบอร์ดเนี่ย
ซ่อมก่อนเหรอ
ซ่อมก่อนไปซ่อมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันไปเก็บกัน โอเคโอเคโอเค
ไม่มีโอ๊คสองคนอ่ะ
กูรู้เจ้า กูรู้เจ้าตากูไม่หนาว
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มีโอ๊คสองคนอ่ะ
ใครมันเปลี่ยนชื่อตามตามตัวกูอ่ะ
ไหน
เฮ้ยทำไมมันมีองค์สองคนอ่ะ
คนที่ยังมีคนเดียวไหมอ่ะ
กูเห็นสองคน
เอ้ยเออสองจริงด้วย
ไอ้เหี้ยคาถาแยกเงานารูโตะได้คนใครอ่ะ
มึงให้มันเปิดไมค์
จำปานาลูโตะอังบึจำโบอับบึจำบา
ให้มันเปิดไมค์ดิให้มันเปิดไมค์ดิให้มันเปิดไมค์ดิให้พูดดิ
และและและอีกคนหนึ่งใครอ่ะเฮ้ย Who are you man
กูรู้ว่ามึงกูรู้
พูดดิ
กูรู้มึงชื่อแฟม กูรู้มึงชื่อแฟมไม่สัตว์
ไอ ไอไอแฟม
กูรู้มึงชื่อแฟม
เออแฟมมันหายไปไหนวะ
กลับมามึงมาไหมมึงกลับมึงมามึงกลับมา
มามึงมา ไอ้แน่จริงเปิดดิแน่จริงพูดดิแน่จริงพูดดิแน่จริงพูดดิ หรอ
มีปลอมตัวด้วย
พูดดิพูดดิ
หลัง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  หนาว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 
ไม่เนียนเลยอ่ะโหล
นี่มันขอนเคโทนด้วยว่ะ
เปิดไหมดิเปิดไหมดิ
ไอ้เหี้ยกูขำในตายหาได้สักอยู่
เดี๋ยวออกไปหาของกันจะมา
โอ้บุญไม่ใส่โอ
ต้นน้ำซาบี้ตายปะเมื่อกี้ไอ้แฟมตายปะเฮ้ยทำไมควันมันเต็มเลยเนี่ยควันอะไรอะ ไปไหนแล้วอะเอาคือคือเรารู้มาแล้วใช่ปะว่าเป็นมันแต่มันยังไม่ตายใช่ไหมหรือตายไปแล้วอะ
พี่ชาบี้ไปไหน
โอ้ยแฟนไปไหนแล้วอ่ะ
มัน
ไหน
น่าน่าจะหนีไปแล้วอ่ะมันมันน่าจะเราไปหาของเรามาแก้แค้นเราอีกทีนึงแน่แน่แน่และและทีเนี้ยมันจะมีฆาตกรอีกคนนึงอ่ะอยู่อยู่ในหมู่เราเว้ย
ปั่นเล่นบอร์ดอีกสองอันอ่ะ
ไม่บ่อยสองอันเลยเหรอ
คาถานารูโตะอัมรุตอัมรุตเออเฮ้ยปืน
มีคนใช้ปืน
มีกูมีเมนบอร์ดอันนึงอ่ะกับเศษเหล็กอ่ะเซเว่น
มีคนใช้ปืนซ่อมซ่อมเรียบร้อยแล้วเตะ
หนาวหนาว
เก็บไว้เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก็ได้เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้
เอาเหรอไม่เอา
ทอนต้นน้ำมานี่ทอนต้นน้ำนี่ทอนต้นน้ำนี่ ทอนทอนมีบ้านมีบ้านทอน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังไปได้ยินเสียงปืนอ่ะ
ทอนมา
เนี่ยแฟมต้องอยู่แฟมต้องอยู่แถวนี้แน่เลยรีบๆเปิดรีบๆเปิดโอเคเปิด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 ไปไปหาของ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 
เฮ้ยเราเราเปิดบ้านก่อน
หนาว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 
โหวตโหวตเตะแฟมเนี่ยก็ได้เผื่อมันกลับมาบ้านเฮ้ยมีคนเดินมาเนี่ยมีคนเดินมาได้ยินเสียงคนเดินมาฮัลโหลแอนว่าไงแล้วเนทอะเนทอะเนทอะ
แอนและเน็ตอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นนางบอกว่าไปฟาร์มของอ่ะ
เอา
แถวข้างล่างมั้ง
หายแล้วนี่ปืนด้วยอ่ะ
ระวังระวังแฟมนะเฮ้ย หรือว่าหรือว่าเน็ตกับซาบี้เป็นวะเอาไปกินอะไรมา
หรือว่าเน็ตโดนยิงไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่หรือหรือว่าหรือว่าเน็ตเป็นอีกคนหนึ่งวะ
เฮ้ยมึงไอ้นี้จุดไฟนี้จุดไฟนี้จะตายแล้ว
เลือกใครแน่
จุด
เฮ้ยจุดไฟก่อน
จุดจุดยังไงจุดไงอะ
ไอ้
จุดจุดไงจุดไงจุดไงจุดจุดไงอะ
น้ำ
ไฟก่อน
น้ำกูน้ำ
จุดจุดไม่เป็นจุดไฟไม่เป็นเราเราเราจะตายกันหมดไม้สองอัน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 ต้องการไม้สองอันเร็ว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 ถอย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 
จุดไฟไงอ่ะ
ลบลบ
เฮ้ยมีคนวางระเบิดหน้าบ้านเราถอยถอยถอย เอ้ยจุดจุดสิวะ
เอาเร็ว
มันจุดไม่ได้จุดไงวะเนี่ย ตายห่ากันหมดแน่เลย
เฮียตาย
ตาย
หนาว
เรากำลังจะตายในบ้าน
หนาวตายหนาวตาย
กินยากินยาสู้กินยาสู้แม่งแจกยาสู้ไม่ได้ด้วย
ตายหาย
ตาย
อยู่นี่
พวกเรากำลังจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
กูกูจะตายแล้วผัดกันชุบเร็วผัดกันชุบผัดกันชุบ
แอนอยู่นี่
มันพัดไม่ได้
เนต เนตเป็น
อันนี้ อันนี้เป็นเหรอ
ว่าแล้วเน็ตเป็นกับแฟม
เฮ้ย
เตรียมเตอร์
บอกแล้ว